ผมว่าตอนเนี้ย คือ ผมตั้งใจจะมาล่ามันเลยอะ กะเอาให้มันแบบดิ้นไม่หลุดเลย แต่มันไวมากจริงๆนะพี่ๆนะ ไปซ้ายมันไปขวามันวิ่งไล่ผมชิบหายเลยอะ มันน่าจะรู้ว่าใครเป็นใครนะพี่ๆนะ ผมว่าผมก็ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยมยังไม่ไปนี่วะ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมลุงป้านาแล้วก็ พี เอฟ ซี ที่เคารพรักเนี่ยอ่าทุกๆคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆนะก็สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ พี เอฟ ซี ก็พี่ๆครับ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้มายังบ้านร้าง คนเดียวนะพี่ๆนะซึ่ง ที่ผมมาเนี่ย เพราะว่ามันมีคนบอกนะว่า คนบ้านใกล้เรือนเคียงแถวๆเนี้ย เขาไม่กล้าอยู่กันเลยนะพี่ๆนะ ซึ่งมันมีคนปริศนาคนหนึ่งเขาบอกว่า มันมีคนอยู่คนหนึ่งเนี่ยได้มาอาศัยอย่างบ้านบ้านเนี้ย คนรอบข้างเนี่ยเขาไม่กล้าอยู่เนี่ยเพราะว่าไก่เขาเนี่ย ตายไปหลายตัวแล้วนะพี่ๆนะซึ่งเขาสันนิษฐานว่าคนคนนี้ที่มาอยู่เนี่ยเป็นปอบนะครับพี่ๆนะก็บ้านร้างเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยก็อยู่นี่เองนะหน้าผมเลยเนี่ยผมยืนอยู่ผมมองเอ้ยผมนั่งมองอยู่เนี่ยเห็นเลยนะครับพี่ พี เอฟ ซี ก็พี่ๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ล่าคนนี้กันนะพี่ๆนะให้มันออกไปจากพื้นที่บ้านเรานะไม่งั้นเนี่ย มันอันตรายนะพี่ๆนะเพราะว่าคนที่อยู่ละแวกเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยนะพี่ๆ โอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลามากกว่านี้เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไป นี่เลยนะครับพี่ๆนะ บ้านหลังนี้นะก็ มีร่องรอยการ อาศัยอยู่เนี่ยอยู่นะพี่ๆนะ ซึ่งผมเนี่ยบอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่กลางหุบเขาเลยนะพี่ๆเห็นไหม บ้านหลังเนี้ยอยู่กลางหุบเขาเลยนะพี่ๆซึ่ง ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันอยู่ไหมนะ แต่ถ้ามันอยู่ก็เจอกันหน่อยนะพี่ๆนะผมก็ ไม่ได้มาตัวเปล่านะ ดูดิ แอบส่องข้างในนะพี่ๆมันมีการอาศัยอยู่ เออนี่ไงเนี่ยจุดไฟเบลเลอร์เลย ของเบลเลอร์เลยมันมีการอาศัยอยู่พี่ๆผมบอกแล้ว เนี่ย เนี่ย มันมีเฮ้ยเชี่ยเหรอวะ ผมว่าแล้วนะพี่ๆนะ ต้องมีการอาศัยอยู่แน่ๆเลย ดูดิ ดูสภาพนะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะ มีการอาศัยอยู่แน่ๆผม มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับพี่ๆนะ ผมอยู่เนี่ยอยู่กลางอยู่บนเขาเลยพี่ๆตอนเนี้ย เพราะมีเสียงรถเสียงลาพอสมควรนะ มันก็ยังกล้าอยู่นะคนเยอะขนาดเนี้ย ดูนะสถานที่ที่มันอยู่เนี่ย วางเป็นระเบียบทุกอย่างเลย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ มึงแน่จริงมึงออกมา อยู่ไหนวะ อยู่ไหน มึงแน่จริงมึงออกมาอยู่ไหน ออกมา ไหนวะ วันนี้กูจะมาล่ามึง เฮ้ยดูนะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอตรงนู้นนะพี่พี่ ไปดู อยู่ตรงนู้น ขึ้นดูเฮ้ย ออกมา อยู่ไหน นี่อยู่ไหนวะ แสดงว่ามันเจอผมตั้งแต่ที่ผมนั่งอยู่เมื่อกี้ตรงนี้นะผมนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะ ออกมา ออกมาดิ เฮ้ยเฮ้ย นู่นไง ชัดเจนเลย นู่นเลยพี่พี่ เจอมึงแล้วมึง เฮ้ย นู่นนี่ ตัวเป็นไปเลย <coughs> วันนี้แหละกูจะมาล่ามึงไปนี่เมซ่าเจ๊ กูจะมาล่ามึง มึงเป็นอะไรกับชาวบ้านนักหนาฮะ มึงขโมยกินไก่ชาวบ้านเหรอ
เฮ้ย
ไปเลยนะพี่ๆนะ กูว่าแล้ว มึง มึงได้เจอกูมึงไม่ต้องมาแห่เอออะไรอย่างนั้นละ ซานักนะมึง ซาไปก่อน ไม่ไหวละ ห้าวจังเลยวะ ห้าวจังเลยวะฮะฮะเงาจังเลยไอ้เหี้ยฮะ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  เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฮะ อยู่ไหน ฮะมึง อยู่ไปไหน ยี่นี่ไปไหนป๊อบ เดี๋ยวฟันมึงขี้ เดี๋ยวฟันมึง นี่ไหวยังวะ ปากมันยังมีรอยเลือดอยู่เลยนะพี่พี่ ถือว่าใจมันถึงมามาดิมาดิฮะมาดิ อุ้ย มึงออกไปจากที่ตรงนี้ แล้วกูจะไม่ทำอะไรมึง ถ้ามึงไม่ออกไปมึงโดนกู มึงจะออกไหม มึงจะออกไปไหม ฮะ ไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงเจอไอ้โต๊ะหน่อยมึง มึงเจอไอ้โต๊ะหน่อย เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ เฮ้ยตัวอะไรเขาทาวะ เอาไง มึงเอาไงมึงจะไปไหม โอ๊ยโอ๊ย ฮะฮะไอสัตว์คลิกไว้ เฮ้ย เฮ้ย น่าจะเมียหนีไอ้เหี้ยเฮ้ย มึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหนวะ นู่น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  ไล่ฟันไม่ทันเลยไวที่พายเลย ไวยังวะ หนีไปไหนวะ ก็พี่ๆครับตอนนี้นะ เหตุการณ์เนี่ยค่อนข้างที่ จะเงียบลงไปเยอะมากๆเลยนะ ก็ผมเนี่ย ได้เจอกับมันตัวเป็นๆเลยนะพี่ๆนะ กะจะฟันมันกับมีดอะฟันไม่ทันนะพี่ๆมันเนี่ยตอนเนี้ยผมว่ามันจะหนีอยู่ ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวๆนี้แหละ ผมว่าตอนเนี้ย คือ ผมตั้งใจจะมาล่ามันเลยอะ กะเอาให้มันแบบดิ้นไม่หลุดเลย แต่มันไวมากจริงๆนะพี่ๆนะ ไปซ้ายมันไปขวามันวิ่งไล่ผมชิบหายเลยอะ มันน่าจะรู้ว่าใครเป็นใครนะพี่ๆนะ ผมว่าผมก็ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยมยังไม่ไปนี่วะ เฮ้ย เฮ้ย ออกมาดิ ออกมาเดี๋ยวมึงแน่จริงออกมา อยู่ไหน ไหนวะเสียงอยู่ไหนวะ ออกมา ออกมา กลัวอะไรเล่า โหแม่งมึงแม่งบังอาจจัดเลยอะ แอบอยู่ข้างหลัง มันโยนชิบหายเลยพี่ ตอนนี้มันโยนชิบหายเลยนะ ออกมาถ้ามึงแน่จริงมึงออกมามึงอยากเก่งแต่ก็โยนอย่างเดียว อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน เนี่ย พื้นที่ที่มันหลบซ่อนได้ทั้งนั้นเลยหลังต้นกล้วยเนี่ย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ เนี่ยพี่ๆพื้นที่ตรงเนี้ยมันหลบซ่อนได้ทั้งนั้นเลยนะ หมาก็เห่าอยู่นะ โอ้แอบแม่งโคตรเนียนอะ ไม่กล้าออกมาเหมือนกันนะ ออกมาดิ เฮ้ย มันจะอยู่ในบ้านหรือเปล่าวะ ตอบหลังแค่นี้เอง ออกมา กูบอกให้มึงออกมา มึงจะออกมาไหม ออกมา ออกมาดิ กลัวอะไรวะ ที่ไปลักขโมยไก่ชาวบ้านไม่เห็นกลัวเลย กูบอกให้มึงออกมา มาเห่าใหญ่แล้วเว้ย ใส่มันจะไม่ออกมาจริงเว้ยพี่พี่ ก็พี่ๆครับตอนนี้ผมเนี่ย ตามหามันทั่วทุกที่นะ หามันไม่เจอเลยนะพี่ๆตอนนี้มันมีแค่เสียงที่มันโยนหินมั่งเสียงอานุนมั่งเสียงอันนี้มั่งผมไม่รู้นะว่ามันหายตัวได้หรือเปล่านะตอนนี้ ไอ้ปอบตัวนี้เดี๋ยวผมจะแอบตั้งกล้องนะแล้วก็ดูพฤติกรรมมันหน่อยว่า มันเนี่ย ทำอะไรยังไงบ้างนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราจะแอบตั้งกล้องไม่รู้ว่ามันจะออกมาไหมนะพี่ๆนะผมก็ เรารอลุ้นแล้วกันนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะไปแอบอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะ เพื่อที่มันจะให้ไม่ให้มันสงสัยนะมันจะได้กล้ากลับมานะ แต่ว่าไฟสว่างเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะกล้ากลับมาหรือเปล่านะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมจะ โอ้ ไฟออกก็ไม่ได้ไม่เห็นเลย ไม่เป็นไรหรอกวางไว้อย่างนี้แหละถ้ามันจะเอาไปก็เอาไปนะไฟฉายผมซื้อใหม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะพี่ๆนะผมจะแอบตั้งกล้องตรงนี้แหละ ก็พี่ๆเมื่อกี้นะผมดู เมื่อกี้ผมไปลงไปข้างล่างนู่นเลยนะพี่ๆนะแอบอยู่หลังต้นสนข้างล่างนู่นเลย ผมดูจากระยะไกลนะพี่ๆนะเหมือนผมเนี่ยจะเจอมันขึ้นมาที่บ้านด้วยเพราะ ผมได้ยินเสียงมันเดินปุ๊บปักปุ๊บปักแล้ว แต่ผมไม่กล้าเปิดเผยตัวนะ เมื่อกี้นะชัดเจนเลยนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันออกมาหรือเปล่านะแต่ว่าเหมือนผมได้ยินเสียงคนเดินแถวๆนี้นะพี่ๆนะ ผมต้องรอจังหวะหนึ่งที่ มันเผลอนะเดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยคืนนี้ มันต้องนอนที่บ้านหลังนี้แหละอย่างนั้นมันก็ต้องนอนที่บ้านหลังนี้ เอาให้แม่งให้ยับเลยอะ เอาแม่งให้ยับเลยอะ แม่งไม่กล้า ออกมาเยอะๆนะถ้าออกมาเยอะๆนะเฮ้ย นู่นไหนนู่นไหนมึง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย รองเท้าก็มันหลุด น่าจะอยู่หลังต้นกล้วยแถวนี้แหละ